สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับช่อง SVD Channel นะคะ ในวันนี้ผมก็จะมา cast เกม ลืมชื่อเกมทุกที่เลย โอ้ย เดี๋ยว แก๊งฟอสนะคะ โอเค ในวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวถือปืนลูกซองกันนะครับ จึ๊บ จึ๊บ ชึบ โอเค วันนี้ผมจะตั้งใจเล่นหน่อยนะครับ คือวันนี้ผมอยู่ในห้องแอร์คนเดียวไง ปกติผมจะอยู่กับแม่ผมก็เลยพูดเสียงดังไม่ได้ ตอนนี้ผมพูดเสียงดังได้แล้วนะครับ โอเค จะได้ยินเสียงผมชัดๆนะครับ ชึบปุ๊บปุ๊บ ชึบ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  มาฝั่งนี้ เราไม่ควรลงจากข้างล่าง เดี๋ยวให้หมอเพิ่มเลือดก่อน เดี๋ยวจะได้ไปเติมกระสุน โอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน ชึบ ชึบ หวังว่าเพลงจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ ไม่ติดหรอก เฮ้ย มาละ มาตัว sniper มา น่าจะโดนอยู่นะ ผมชอบเล่นตัวนี้มากเพราะว่ามันพลิ้ว มันพลิ้วมากเลยนะ คือมันทักษะพิเศษของมันก็คือมันจะวิ่งไว แล้วก็กระโดดสูง ซึ่งการวิ่งไวกับกระโดดสูงมาควบกันได้อยู่แล้วไงครับ มันก็เลยเป็นตัวที่ผมว่าน่าจะดีที่สุด คือเป็นเปลี่ยนตัวเมย์ของผมก็ได้จาก spy กลายเป็นตัวเนี้ย มายิงข้างบน ยิงข้างบน ยิงจากข้างบน ยิงจากข้างบนเลย ยิงจากข้างบน โอ้ยโอ้ยกระสุนหมด กระสุนหมด เดี๋ยวไปกัน เดี๋ยวไปกัน เดี๋ยวผมจะมุดทางใต้ดินนะ มันปลอดภัยกว่า ชึบ โอเคไป ชึบมานี่ ชึบมาเลยคุณหมอ ชึบ ได้ตก โอเค ไปกันเถอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ชึบ ชึบ ไปเลยหมอ เฮ้ย มาละ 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 คุณหมอ โอเค ตายละ ตายละหนึ่ง เอื้อ คือเกมนี้เดี๋ยวผมจะโชว์นะครับว่าผมมีอาวุธลับอยู่ เดี๋ยวผมจะให้ดูอาวุธลับของผม ถ้าเกิดผมตายทีคือผมจะโชว์อาวุธลับเลยนะ อาวุธลับของผมเอง อาวุธลับของผมมันจะเทพสุดๆ มันจะเทพสุดๆ โอเค ชึบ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  ชึบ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  มันจะเทพมากๆ มันจะเทพสุดๆ โอเค เอาเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าอาวุธลับของผมคือตัวอะไร คืออาวุธลับคืออาวุธลับขั้นเมกา โอเค เดี๋ยวผมขอไปเติมเลือดก่อนนะ คือตัวที่เห็นแบบ spy ดีๆ ถ้าเกิดคุณอยากเห็นว่าตัวไหนคือ spy คือผมแนะนำให้เดินชนเพื่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นศัตรูปลอมตัวมา ก็คือ spy ปลอมตัวมา มันจะทะลุเราไม่ได้ ถ้าเกิดมันทะลุเราไม่ได้ก็คือนั่นแหละศัตรู วิธีหนึ่งก็คือให้หมอนะครับ ให้หมอไปอยู่ข้างตัวนั้น ถ้าเกิดหมอไม่มีสายเชื่อมโยงงั้นอะก็คือสายฮิวนั่นเอง ก็แปลว่าอันนั้นคือ spy นะครับ แล้วก็ควรฆ่า ไม่งั้นมันจะฆ่าเรา เอื้อ โอเค ผมคงต้องไปอาวุธลับแล้ว มาเลย อาวุธลับของผมมา เนี่ยแหละอาวุธลับของผม ยังไม่เข้าใจใช่ไหมว่าทำไมมันถึงเป็นอาวุธลับของผม ก็เพราะว่า <laughs> ก็เพราะว่า <laughs> คือกระสุนมันค่อนข้างหมดช้าแล้วมันรัวมากๆนะ <laughs> ผมต้องไปหาหมอแล้วแหละ โอ๊ย โอเค ไป <laughs> โอ้สวัสดี เราชอบเล่น spy งั้นเหรอ เฮ้ยเจ้าหนูเข้ามานี่สิ แล้วฉันจะไปดูของดี อะไรเหรอครับ แค่เดินไปที่โขดหินที่ตรงนั้นไปกับฉันเป็นเหมือนดังฝัน โอเค ผมจะไม่ร้องต่อไปจากนี้แล้ว <laughs> ให้ทุกคนคิดเอาเองว่ามันคืออะไร <laughs> โอเค อุ๊ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ตื้อดื้อตื้อดื้อ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นต่อก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกินนม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอยืนนี่แป๊บ โอเคนะครับ คือเมื่อกี้ที่ผมนิ่งไปเพราะว่าแม่ผมเข้ามานั่นเอง แม่ผมเข้ามาผมก็เลยเงียบสักแป๊บ ผมไม่ได้แอบถ่ายคลิปนะ โอเค เนี่ยแหละคือป้อมปืนที่โหดที่สุด ใครเข้ามาคนนั้นตาย 100% ยกเว้นป้อมปืนจะไปรีโหลดกระสุน ถ้าเกิดคนได้ยินเสียงประตูนั่นแหละครับ ต้องแม่หรือว่าพ่อผมเข้ามานั่นเอง ไปเลย เราจะยิงกันต่อ ที่เดินไปที่โขดหินที่ตรงนั้นไปกับฉันเราแต่เรือดังฟัน โอ้โห โอเคกลับไปเล่นกระสุนกันนะ นั่นแหละ เนี่ยแหละคืออาวุธลับของผม ใครที่คิดจะมาสู้กับผมอันนี้ไม่เนียนนะจ๊ะไม่เนียนนะจ๊ะเอ้าเอ้ายิงปืนไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวทำไมเมื่อกี้มันยิงปืนไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวทำไมเมื่อกี้มันยิงปืนไม่ออกปะ เดี๋ยวเมื่อกี้มันยิงปืนไม่ออกปะ เฮ้ยทำไมมันยิงปืนไม่ออก เกมน่าจะมีปัญหาแล้วแหละ ปกติถ้าเกิดผมเล่นตัวนี้ ผมไม่เคย มีใครฆ่านะครับ โอเควันนี้เราจะมาเข้าสู่ ช่วงใหม่ของรายการช่องผมนะครับก็คือช่วง ได้เวลาโม้ สุดยอดอุ้ย ก็คือพอดีผมเคยเล่นตัวนี้ มาเรามาเริ่มรายการกันเลยรายการ โม้ สุดยอดแห่งการโม้โอเคเราไปเริ่มกันเลย ก็พอดีผมเคยเล่นตัวเนี้ยแล้วฆ่าไปเป็นพันๆตัวอะ เอาดิเอาดิเราแค่ฆ่าไปพันๆตัว เสียงน่าไว้ใจใช่ไหมล่ะเสียงน่าไว้ใจใช่ไหมล่ะ นี่นะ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  นี่นะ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  สังเกตว่าตอนนี้ ผมทุกคนจะต้องช่วยกันเก็บกวาดขยะเนื่องจากกระสุนผมเต็มพื้นไป100นัด เต็ม ผมถือ minigun ใช่ปะเขาเรียกว่า minigun แน่เลย ไม่รู้จำไม่ได้ละขี้เกียจจำ <laughs> มันคือปืน minigun แน่เลย ฉันไม่รู้ เฮ้ยเจ้าหนูเข้ามานี่สิ ตรงนี้มีของเล่นนะ อะไรล่ะครับ โอเค โอเค ไปไปไป นี่คือสิ่งที่ผมโมโหที่สุดในโลก ย้อนกลับไปเวลาที่ผมพูดเรื่องแรก ก็ผมมีอาวุธลับอะครับ ถ้าเกิดใครเจออาวุธลับตัวนี้คือมันเทพมากๆอะครับ ก็มันเทพมากๆอะครับ <laughs> คือผมอาจจะตัดต่อไม่เป็นนะ เพราะว่าผมตัดต่อใน KineMaster แล้วมันดาวน์โหลดไม่ได้ ผมก็เลยอดตัดต่อ ก็เลยใส่ sound เองเลยละกัน ใส่ sound เองเลยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวนะทำไมมีฉัน ทำไมมีฉัน ทำไมมีฉัน โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย